สวัสดีครับพบกับรายการ English จี เอ็ม Gamer นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำการรื้อบ้านกันนะฮะ
วันนี้จะมาขุดบ้านฮะ รื้อบ้าน เพราะว่าพื้นที่มันมันเยอะ
มันละเกะละกะ
มันระเกะระกะมากเลย เพราะตอนนี้เพิ่งจนเพิ่งจน
อะไรด้านล่างเนี่ย
ผมผมเพิ่งจนไปกับ quest เพิ่งอ่ะคุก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 ใต้ดินเนี่ย
ใช่ใช่ยัยยะ
เอาไว้ขังไอโอม เดี๋ยว
ใช่ใช่ยัยไอโอมทำไมมันต้องขัง โดนขังด้วย
ดื้อไง
<laughs> ดื้อยังไงวะ โอม เดี๋ยวคราวหน้าเชิญโอมมาเล่นด้วยนะฮะ
ผมผมไปเอาดินที่กระเป๋าก่อนนี้ไหมเนี่ย อังเคิลผมหายไปตัวหนึ่งอีกแล้วเบื่อจริงเลย อังเคิลหนีเจ้าของ
เป็นเพื่อนกับฉัน
รื้อรื้อมารื้อหลังคา เราสร้างเองเอาแบบเรียบๆง่ายๆไม่ต้องอะไรมาก
เดี ยว ใช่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 เรามาเปิดเพลงฟังกันดีกว่า
ไม่เอา ไม่ให้เปิดมีอะไรไหม เห็นซะว่าผมเอาขวานทองทุบก็คือขวานนี้มันคือขวานอาบิเจียเทมครับมันไม่มีวันพังก็เลย ไม่มีขวานอะไรก็เอาขวานทองทุบแม่งเลย
เธอจะไปทางไหน เธอจะทำอะไร ไปไหนไปกันเพื่อนจ้า เพราะแกเกิดมาชาตินี้เพื่อเป็นเพื่อนกับฉัน
มันร้องเพลงที่อะไรไม่รู้
หินขุดยากมากเลยกันอ้อ เอ้ย เฮือ
ใครเขาจะให้เอาขวานขุดหินน่ะ จะเหมือนไอ้ไอ้เอาขวานขุดหิน
<laughs>
เอาอีเตอร์ขุดไม้
เธอจะทำอะไร ไปไหนไปกันเพื่อนจ้า เพราะแกเกิดมาชาตินี้
เก อีกเป็นเกย์ครับจำไว้ มันเป็นเกย์มาเล่นภูไต่มึงไข่โอ
อะไรวะ
ถ้ามึงเป็นเกย์ไม่ใช่มึงบอกกูบอกกูว่ามึงจะชอบผู้ชาย
เอ้า
ยิ่งกว่าเกย์มึงคือตุ๊ดใช่ไหม
ตึบ
ช่วยกันขุดอย่าเพิ่งคุย ทำงานทำงานขยันขันแข็ง
กล่องใครก็ไม่รู้วางละเกะละกะเนี่ย
ขยันแล้วมันจะแข็ง กล่องผมมีอะไรไหม ผมมีกล่องเดียวผมมีแค่เอาง่ายๆกล่องในบ้านผมมีแค่สามกล่อง
<laughs> เหรอ
สี่กล่องเออสี่กล่องโพคายโพคายโพผมอ่ะ
<laughs>
มีอะไรไหม
นี่นี่กล่องที่กันวางหนึ่งกล่องสองกล่อง
สี่ห้ากล่องอะไอ้สัส
ไปกันเพื่อนจ้า
กูรวยไงของกูเยอะของกูเยอะ
กระผงกระดูกล้วนแล้วผมเป็นคนหา
โมกูก็หาเหมือนกันนั่นแหละ
ไหนไปกัน
อิงมันขี้โม้อย่าไปเชื่อมันพี่น้องมันขี้โม้
โค
มันขี้ดอกอย่างนี้เนี่ย
โค
ขี้ดอกมาก โคเอ้ยโคยายายาเอาไว้เผา โคตรโคตรจนโคอ่ะใส่ใส่ไปในหีบบนเนี่ย
โค
เออ
โค กระบือ
วายดีกว่า นี่เหตุส่วนตัวผมครับ กระบองเพชรกระบองเพชรผม
มีมีคนอยู่ข้างล่างเราต้องไปฆ่าเขา
มึงอย่าโดนกระบองเพชรกูนะ
เราต้องไปฆ่าเขามีคนอยู่ด้านล่าง
อะไรวะ สัญญาฝากของจาก H Win H D
สวัสดีเพื่อนน้อยโอ้เขาชื่อโรนัลโดด้วย
อะไรวะ มีเปียโนด้วย
เขาตายเพราะบาซูก้ายิงซะด้วย
นายจะฆ่าเขาทำไมวะ
อุ๊บ อ๋อยังไม่ทันทำอะไรเลยอยู่ดีเขาก็ตายแล้วอ่ะ เงียบเงียบ
แต่มันขึ้นอิงค่า
เงียบ
บอกตรงว่าของในหีบผมโคตรเยอะอะ
เงียบ อุ๊บ
คุณอย่าโดของในหีบผมนะของผมหมดเลยในหีบ สัญญาฝากของอะ แนะนำว่าอย่าโดเพราะว่าผมฝากโพกับ Stick of Arrow เขาไว้ เออ Stick of Arrow ไม่หายอีกแล้วมั้งเนี่ย ว่าแล้วแม่งหายอีกแล้ว Stick of Arrow กู
หายไปไหน
แอนติซี่โดไง ชอบเป็นอย่างนี้แหละเราโดนจนชินละ ดูริตี้ก็ไม่มาช่วยกูเลย
โฉ หยอหยอหยอ
ไออิงเองฆ่าเขามั่วเหรอได้เดี๋ยวเราจะเตะออกจากกิวแล้วเอาบาซูก้ายิงเอง
อะไรวะ
ไหนเองฆ่าใครมาดูดิ
ก็ไม่รู้อยู่ดีเขามาตีอิงแล้วเขาก็ตาย
ไหนคนไหนเราขอฆ่ามั่งเด็ก
อ้าว น่ะนั่นน่ะไอสองคนนั้นน่ะในบ้านนั่นน่ะ
คนไหนคนไหนเราไปช่วย
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
ตายแล้วมั้ง ตายแล้วเหรอ
ยังไม่ตาย
โอ้ไอ้นี่นี่เองเพื่อนซีสวัสดีโอ้มันมันตีเราไม่เข้าเว้ยอิง ตีเราไม่เข้าเว้ยอิงมันตีเราลดแค่ครึ่งหลอด
นะสวัสดีเพื่อน
ไป
โอ้ว้าว ปู้เฉียดไปนิดเดียว
มันตีเราไม่เข้าเว้ยแต่ว่า
เนี่ยการสองคนเนี้ยเนี่ยเนี่ยสองคนเนี้ย
แต่ว่าเราติดไฟ แป๊บเราหาขึ้นเงือก ทำอะไรผมผมให้ขยายบ้านคุณจะไปทำอะไรนักหนานักหนา
ก็มาไล่คายไง
มันราคาไหนก็ปล่อยมันเด็กให้มันขึ้นมาบนบ้านเราให้ได้เดี๋ยวจัดการเอง ไอ้กลัวนายกลัวเหรอฮะกลัวเหรอฮะ
เออคือโดนฟาด
อ้าวอิงโดนฆ่าไว้ ใจด้วยนะลูก
อ้าวเขาหาย
เร็วมาทำบ้าน
ไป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 
เอ้ยไม่ต้องละไปเอาดินที่กระเป๋ามาเร็ว ไปเอาดินที่กระเป๋ามาเร็ว
ดินอะไรดินหญ้าหรือ
ดินหญ้า
นี่คือการว้าแบบว่องไว
เอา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 ไอสัตว์ไข่ตีเอาเอาเอา เอา
อเลสเนสโตแองเจิลซอส
ใครแม่งตีกูวะโอ้เจนสวอด ดูดูโดนเจนสวอดกับ แหมมึงไอสัตว์ไอสัตว์มาใช้ เอ ที เอ็ม บ้านกูไปไกลตีนไหม เอาละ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 กูอะขวาน อาร์ พี จี จะไฟอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
แหม อะไรจะโฉดปะนั่น
อ้าวไม่ก็มีขวาน อาร์ พี จี เว้ย
ขอ อาร์ พี จี อืม
ถ้าเสือกที่อะไรนั่งเหนือนั่งหนาวะ
อืม ได้หกสิบสี่อันแล้ว
ดูได้มึงจะทำอะไรกูได้ไหมอ่ะกูหลบอยู่ในเนี่ยอ่ะมึงจะทำอะไรกูได้ไหม
พวกอะไรนี่
อิงกับโมมาฆ่าเนี่ยปิดไฟแล้วเนี่ย
ขอโทษนะครับถ้ามีโปรแกรมอะไรขึ้นขวางหน้าจอนะฮะ
เป็นซ่าไอ้สัส เป็นซ่าเหี้ยอุ้ยแม่งยัดระเบิดเข้ามาในบ้าน โอ้โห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 
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวกำลังกลับบ้านไป
โอ้โห โอ้โหอิงอิงเร็วเร็วเร็ว
ยัดอะไรเหรอ
แม่งยัดระเบิดขึ้นมาในบ้านระเบิดโกโก้ โอ้ยสัตว์แหลกเลยเหี้ย ไม่จะฆ่ากูได้
แม่แอบ ตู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 
ฆ่ากูได้ป่ะ
ตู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 แต่แต่แน่
อุ้ยกูตาย ยิงบอมอัดมันแต่กูตาย
อะไรเหรอ
กูยิงบอมอัดมันแต่กูตาย
ใครอะ
ไม่ใช่กูปิด พี วี พี ไว้แล้วกูยิงบอมอัดมันแล้วกูตายเอาดินมาได้อย่างนี้อ่ะ
กำลังไป
กูรีบเข้าใจไหมไอสัตว์จะทำบ้านนี่ที่นี่ก็แต่หาแล้วไม่รู้ เดี๋ยวกูแจ้งแอดมินเลย
แต่แต่แน่แต่แน่
บอกตรงตอนเนี้ยถ้ากูเติมไปสองร้อยกูเป็นสตาฟแล้ว
แต่แน่แต่ แต่แน่ แต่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 
ไอสัตว์ได้ยังเนี่ยดินตาแดดพ่อมึงอ่ะ
แต่ แต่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 
ไอเชี่ยใครแม่งเปิด พี วี พี กูวะแอดมินหัวควย
ไม่รู้มันเปิดกันทั้งเซิร์ฟเลยอ่ะ แต่แต่แต่ ปีดลอดช่อง
นานไหมนานไหม
ลอดช่อง ปิดช่อง
ทำบ้านไม่ต้องรอช่อง
ปืนใหญ่ใต้บ้านลอยฟ้า เอ้ย เอ้ย <laughs> ทำไมลูกกระสุนเป็นอย่างนั้นวะ
ของแม่งเยอะจริงอะไร
กันปืนใหญ่ใต้บ้านลอยฟ้า ตุ่มอื้อเจ็บ
บ๊ายบาย
เจ็บ อัสโต ดาบนักตีเหล็ก ดาบพลเอก ดาบลูฟี่ เอ้ยลูฟี่มีดาบ เรากำลัง
เยอะจริงเลย
ขึ้นมาจากปืนใหญ่เพื่อไปบ้าน รู้สึกบานลงขึ้นเยอะเลย รองเท้าตำรวจ เสื้อตำรวจ
อีกเมื่อขุดในเกมนี้นะ เอง
ฮะ อะไรกัน เสียงอีหยังมันน่ะนะ
หรือว่า
รอ จะ เพื่อนยาก
แจ้งจ่ายเอง
รอที่อื
แจ้งจ่ายเอง
ม อืมเนี่ย ยักษ์ การเสียงอะไรนั่นน่ะ
เปิดประตู
หืม
นั่นทำกัน อ่า
มันมีให้ที่เก็บปุ่มเลยได้ไงเนี่ย
เองกินข้าวก่อนไป
แล้วเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ